ลูก เออลูกสร้างอุดรครับ
สาวอุดรเพิ่นว่า
สร้างอุดร
โอ้
มันออกมาแค่
มันออกแค่มันผิดหลอดบ่
อืมสงสัยเอาพิษหลอด
สงสัยหยิบหลอดผิดพี่น้องว่าจะสิสมสร้างอุดรไว้หลอด เขาหยิบหลอดไอ้ไห้บุนี่ราคาอะไรเลยละซ้ำนี่
ไว้ได้หมื่นหนึ่งครับ
เพิ่นว่าหมื่นหนึ่งพี่น้อง ราคาหนึ่งหมื่นบาทผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห่างโลดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์ครับผม
แปดหนึ่งสามศูนย์พี่น้อง โทรมาเลยพี่น้องโทรมาเลย
กล้วยนั่น
ควายมัน สามปีสี่สี่ปีแล้วพี่น้อง ควายแม่สาวเนาะ ลูกยังเนาะลูกเพิ่น
สร้างอุดร
ลูกสร้างอุดรพี่น้องนี่เห็นบ่ งามพี่น้องตัวนี้ขิงดีเด้ เพิ่นห้องไว้หกหมื่นราคาห้องไว้ซื้อดอกพี่น้องราคาต่อรองได้ <coughs> ความสูงสูงเท่าใด ความสูง ความเพิ่นว่าร้อยสามสิบสองพี่น้องความสูงเพิ่น ได้ยักปีแล้วอายุเพิ่นนี่ฮอดปีแล้วไป โอ้เพิ่นว่าควายสิบสี่สิบห้าเดือนพี่น้อง แต่ว่างามพี่น้องเนื้อหนังดีอยู่ อืม ราคาหกหมื่นเนาะ เพิ่นว่าราคาหกหมื่นราคาต่อรองได้ราคานี่ส่งได้เนาะ เพิ่นว่าไปส่งฮอดเฮือนเพิ่นพี่น้อง ห้อยหยังเนาะซื้อเนาะ
ห้อยจงใจ
ห้อยจงใจทั้งในบ้านเฮา
บึงของหลวง
บึงของหลวงเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ มีบ่เนาะ
ตัวเก่านั่น
ตัวเก่าเนาะ
เก่า
เอาบอกพี่น้องเฮาเพราะว่ามันไล่สดไล่สดผู้ออกผู้เขา
ตัวเก่าหั่นแหละ
บอกมาโหลดเจ้าศูนย์หยัง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สาม
สามพี่น้องห้อยจงใจเนาะ
เออมาจากบึงของหลวง
บึงของหลวงเด้อพี่น้องเด้อ
อื้อลือพุ่นน่ะ
ผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามพี่น้องนี่นะ <coughs> รูปบางหยังเนาะ
ลูกเงินดี
รูปบางเงินดีบ่ติ
ครับผม
สูงเท่าไรแล้วความสูงเพิ่น
สูงร้อยสี่สิบเลยครับ
เพิ่นว่าสูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่แหละ
นี่พี่น้อง เป็นควายอันควายผูควายผูควายเถิกดอน กกเขาบอกใหญ่พี่น้องเขามานี่ได้สิบเส้นเพิ่งเอาเขามันเนี่ยพูดอ่ะ เขาใหญ่เฮ็ดพอพันธุ์ได้เนาะ ผู้ใดเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ได้พี่น้อง ราคาหลายไปเลยราคาเพิ่น
เจ็ดหมื่นครับ
ราคาห้องไว้เจ็ดหมื่นเนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองเลยเนาะ
ครับผม
ห้อยเฟื่องเนาะ
ครับผม
ห้อยเฟื่อง เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องเฮ็ดพอพันธุ์ใด ว่าสั่นเพิ่นเห็นในตลาดนี่พี่น้อง น้องปลายเนาะ
น้องปลายคนงาม
น้องปลายคนงามพี่น้อง
มาคือเก่าหั่นล่ะไกล
เออมาคือเก่าเพิ่นว่าน้องปลายว่ามาคือเก่า แฟนคลับหลายๆเลยเพิ่นเทิมเบิ่งดูนี่เพิ่น
ไลน์ก็บอกเขาเจ้ามาซื้อคุ้ยให้แน่นี่
บ่ โอ้
น้องไปเอาข้วยมาขายได้มื้อนี้ เดี๋ยวสมิจะถามหาอะไรซื้อคุ้ยให้แน่
เนาะ มีจะโทรมาคุยติบ่ซื้อควายติ
แมน
โอ้น้องไปว่าฝากหาอันถึง เอฟ ซี ในเด้อว่าซั่นมาซื้อควาย ซอยน้องไปแน่เพิ่นว่า มีน้องไปมาพี่น้องมื้อนี้มาผู้เดียว
มาผู้เดียวค่ะ
ควายเถิกเผือกห้อยอุดม รู้บอกยังเราห้อยอุดม โอ้สามตัวร้อยบ่ <laughs> โอ้พี่น้องนี่ตัวงาม โอ้เลยแม่พอกันเบิดเลย อืมรูปรอพี่น้อง ลูกบอกยังเราห้อยอุดม
ลูกคนบ้านครับ
ลูกบ้านๆแต่ว่าหันงามเนาะ โอ้พี่น้อง ควายดอน ตัวละเท่าใดราคาเพิ่น
เอา เท่าไหร่ครับ
เหมาเหมาสามเลยบ่ โอ้เพิ่นว่าเพิ่นขายยกยกทีมไปเลยสามตัว สามตัวเท่าไหร่ไปในราคา
บอกว่าหกสิบห้า
สามตัวหกหมื่นห้าพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้อีกเด้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นว่าราคาหกสิบห้าเลย แต่ว่าแต่ว่าเป็นเป็นเป็นควายผูเนาะ
ค่อยผูครับ
นั่นตัวหนึงพี่น้องนะ
ค่อยดอนกับนี่ค่อยเพียกกับนี่
ควายเผือกตัวหนึ่งควายดำสองตัวพี่น้อง เพิ่นว่าราคาหกสิบห้าราคาต่อได้พี่น้องห้อยอุดมเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าเออ แล้วยังอีกบ่
หกหกแปดศูนย์
หกหกแปดศูนย์พี่น้องห้อยอุดม
ครับยังอีกตัวนึงอีกตัวนึง
มามาพี่น้องสุดนี้สุดนี้นั่นก็หกสิบห้าสุดสามพี่น้อง
ตัวสามมันตัวสาม
ห้อยอุดม นี่พี่น้องควายเผือก ราคาเบาๆพี่น้องเพิ่นว่าต่อรองได้ส่งเนาะราคานี่เนาะ เพิ่นว่า บ่ไก่นี่ส่ง ดอนดอนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งควายซะก่อนเด้อพี่น้องเด้ออัน จังลบไปเบิ่งอัน งัวพี่น้องนี่ได้อีกตัวหนึงเพิ่นว่า นี่ก็แม่น
นั่งรูปรอวันนั่งรูปรอ
รูปรอ อันนี้พิเศษบ่นี่
พิเศษพิเศษ
โอ้พิเศษได้แยกออกจากกัน ราคาสิบ่คือเขาเนาะ เพิ่นว่ามันมีพอบ่
นี่อยู่
โอ้เพิ่นว่าพอไม่พอ นี่เนาะ รูปรอโอ้รูปรอตัวนี้แม่ รูปบักหยังบัดนี้
ร่วมกับ
เซ็ตฉีดตาออกแน่
บักอันนั้น
รูปบักหยัง
ร่วมกับเก้า
ลูกเก้าบ่แนวนี่โอ้ลูกเก้าเพิ่นว่าพี่น้อง เก้าเจริญ ได้จักเดือนแล้วอายุเพิ่น
อายุ ปีกว่า
ปีแล้วเนาะสูงเท่าไรความสูง
ประมาณร้อย ยี่สิบ
ร้อยยี่สิบไทยพี่น้องไทยใหญ่บ่
ยี่ สามนี่แหละประมาณ
แข้งขา บ่มีหยังเนาะบ่มีตำหนิเนาะเรียบเด้ เรียบงาม
เล็บงามครับ
เรียบงามพี่น้อง ลูกลูกเพิ่นก็ ลูกบักหยังก็ลืมเมื่อกี้นี่
ลูกบักเก้า
โอ้ลูกเก่าเจริญพี่น้อง เก่าเจริญราคาเท่าใดราคาเพิ่น
ห้องไว้หาหมื่นครับ
เพิ่นว่าหาหมื่นได้พี่น้องราคามันเอาถือแพงกว่าตัวนั้นเนาะ
ครับแค่ก่อน
สามตัวนั้นก็มัน ราคาซื้อได้สามตัวพี่น้องนั่นตัวนั้นสามตัวยัง หาหกหมื่นหนึ่งอันนี้ตัวเดียวนี่ห้าหมื่นเท่าไหร่นี่
หาเมื่อซื้อ
โอ้ห้าหมื่นยังต่อได้อีกเนาะห้อยอุดมเด้อพี่น้องเด้อเบอร์เมื่อกี้นี่บอกอีกหน่อยหน่อย
อ่าศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า
หกหกแปดศูนย์
หกหกแปดศูนย์ห้อยอุดมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นว่าลูกบักเก่าได้มีใบบ่ล่ะ
ไปก็จะเอาเฮ็ดเสีย
โอ้ยใบเฮ็ดเสีย
ของแท้ดอกก็จะเอาเบิ่งกับบ่ได้
ใบเสียราคาลงเป็นหมื่นพุ่นเด้อใบบ่บ่มีใบ
บ่ผิดหวังดอกก็จะเอาเบิ่งตัวกับ
บ่ผิดหวังเนาะ
ครับ
ผู้ใดเขาเจ้าเสี้ยนเขาเจ้าเบิ่งออกดอก แต่ว่ามันมีใบออกใบไม่ได้อยิบ่นี่
ก็แล้วแต่สิออก
เรียกแต่สอบเพิ่นว่าเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อโอ้เพิ่นว่าสี่สิบห้า
แมน
โอ้ลูกแม่อย่างดีบ่แม่นบ่ล่ะสี่สิบห้า
แมน
แม่นเนาะ
มันเป็นพระโลงอยู่สว่างด้วยนี่ครับเนี่ยเออจังเออจังโฆษณาน้ำคน
ลูกจักโตแล้ว โอ้ เพิ่นเป็นพันโลงว่าติ
อยู่ตำบลชัยมูล
โอ้นี่พี่น้องลูกแรกพี่น้องลูกแม่แม่สูงเท่าไหร่ แม่สูงร้อยเศร้าเนาะ
เออเช้าหาบวกอยู่ดอก
ร้อยเศร้าห้าบวก แต่ว่า
เนี่ยลูกมันบวก
ควายกับมุกดีอยู่พี่น้องจะเลี้ยงอยู่ หนาดีอยู่ เป็นควายแบบยังสดๆอยู่พี่น้อง ลูกแรกราคาห้องไว้สี่ สี่สิบห้า
สี่หมื่นนี่ละ
โอ้ราคาสี่หมื่นพี่น้องเมื่อกี้มันต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่น
ต่อรองได้อีก
ส่งฟรีเท่าไหร่ก็ส่งอยู่เด้อ
ห้อยผ้าโล่งเนาะเป็นผ้าโล่งเบอร์โทรเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งหกแปดศูนย์
หนึ่งหกแปดศูนย์พี่น้อง
ฟรีร้อยโลอยู่บ่ถามน้ำเนี่ยเด้อ
พี่บ่ร้อยโลเข้ามาคือหมู่เพิ่นบ่
ฟรีอยู่ดอกกันได้ราคาบ่
ครับ
โอ้อะไรราคาเนี่ยเพิ่นส่งสี่สี่
เป็นพระโลงอยู่ตำบลชัยมูล
บ่ผ้าโล่งเนาะ
ครับนี่เด้อเฮ็ดงานดีคือหยังผู้ใดสิรับสมัครตำบลอื่น
เออ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาพี่น้อง
เริ่มไปส่งอีหลีได้อพระโลงอย่าฝากเมาแล้วบัดเนี่ย
ครับผม มาเบิ่งของหอยออดพี่น้อง เป็นแม่สาวบ่ท้องแรกบ่
คือสิเป็นแม่แยกลูกครับเพราะว่าซื้อกล้วยเขียวหกครับ
โอ้แม่แยกลูกมาเนาะ ว่าได้เขียวหกแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นสมมาแล้วไปนี่
สมแล้วครับเพิ่นว่าสมแล้วแต่บ่ทันได้ตรวจท้องเด้อ
โอ้เพิ่นว่า เพิ่นว่าสมแล้วแต่ว่ายังทันได้ตรวจพี่น้อง
เขาก็ซื้ออยู่นี่ครับซื้ออยู่ตลาด
โอ้เพิ่นซื้อในตลาดนี่แหละพี่น้องมันต่อมือกัน ความสูงสูงเท่าใดเนาะ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
เพิ่นว่าสูงร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้อง ตำนี้บ่มีเนาะแข้งขาบ่เป็นหยังเนาะเล็บดีเนาะนี่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ครับ ครับเรียบเรียบดีครับ
ผู้ใดสนใจก็จังโทรเข้ามาสอบถาม
เพิ่นว่าทับได้สี่เดือนกว่าครับ
อืมเพิ่นว่าสมไว้แล้วสมบ้านๆหรือสมมีพอดีอยู่
ครับ ผมบ้านบ้าน
โอ้สมบ้านๆเนาะ สมสมได้จักเดือนแล้วเจ้าของเก่า
สี่เดือน
อ่าโอ้สามสี่เดือนเนาะถ้าเคยตรวจท้องมาไป
ยังไม่ได้ตรวจ
ยังบ่เคยตรวจเนาะ เพิ่นว่าสมไว้ได้สามสี่เดือนแล้วล่ะพี่น้องราคาหลายปานใดราคาเฮา
ราคาเปิดไว้สามสิบแปดห้าร้อยครับ
สามหมื่นแปดห้าร้อยเนาะ
แต่ว่าตีเป็นท้องว่างเด้อเพราะว่าบ่ทันได้ตรวจท้องนะ
เพิ่น เพิ่นตีทองว่างไว้พี่น้องสมมากก็สร้างตีว่างไว้เนาะ
ครับบ่ทันได้ตรวจราคามันถูก
นี่พี่น้องเพิ่นว่า ราคาสามสิบแปดห้าร้อยราคา
ครับหรืออยากเพิ่นเพิ่นอยากให้ตรวจให้หยังก็โทรมาคุยได้ครับ
อ่าราคาต่อรองต่อรองได้หรือว่าอยากให้ตรวจท้องเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ แต่เพิ่นตรวจท้องให้พี่น้อง สามสิบแปดห้าร้อยเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
อันแม่นี่เด้บ้านนี่
แม่นี่เป็นแม่ลูกครับแม่ลูกแรกลูกตัวผู้ครับ
แม่ลูกเล็กลูกผู้พี่น้อง
ครับ
แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบครับ
ควายสูงร้อยสามสิบเป็นควายลูกแรกเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องความสูงร้อยสามสิบ แม่เสือได้สวมดอกลูกยังน้อยอยู่เนาะ
ครับลูก
ราคาหลายปานใดราคาเพิ่น
สามสิบเอ็ดห้าร้อยไหม
ราคาสามหมื่นเอ็ดห้าร้อยราคานี่พร้อมส่ง
ครับ พร้อมส่งครับ
เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็จังโทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง แม่นี่ก็ห้องเฮาเนาะ
ครับ
แม่นี่แม่แยกลูกมา
แม่แยกลูกครับ
สูงมาได้แม่เพิ่นนี่
ก็ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับ
เพิ่นว่าร้อยสามพี่น้องลูกจักตัวแล้ว
ลูกสามในท้องครับ
เพิ่นว่าลูกสามเด้พี่น้อง ควายแต่ว่าเป็นแม่เดียวเนาะ
ครับแม่เดียวมันแยกลูกมันนัดก่อนนะครับ
แม่แยกลูกมาพี่น้อง เพิ่นว่าลูกสามแม่ท้องแม่นี่สมแล้วประกันท้องบ่นี่
ประกันท้องครับ
เพิ่นประกันท้องให้พี่น้องแม่นี่สำหรับแม่นี่ ประกันท้องให้เลย ราคาหลายปานใดราคาเพิ่น
สองหมื่นเก้าครับเปิดไว้
ราคาบ่ฮอดสามหมื่นพี่น้องราคาสองหมื่นเก้าราคานี่ยังต่อได้อีกเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดมักตัวใดก็เบิ่งเอา ค่าเบิ่งราคา สองหมื่นเก้าเพิ่นว่าประกันท้องให้สำหรับแม่นี่เนาะ แม่แม่ลูกนั่นเท่าใดแม่ลูกนั่น
สามสิบเอ็ดห้าร้อยครับผม
สามสิบเอ็ดห้าร้อยแม่พุ่นสามสิบแปดเนาะ
ครับสามแปดห้าร้อยตัวนั้น
สามแปดห้าร้อยพี่น้องของห้อยออดคำตะกร้าแม่นเนาะ
ครับผม ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อห้อยออดพี่น้องผู้ใด
ห้อยออดคำตะกร้าครับ ครับขอบคุณครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อมาสอบถามมาต่อรองไปเฝ้าแต่ผู้สาวเนาะ <laughs> สาวงามประจำตลาดพี่น้องสาวน้องไป ตักสาวทั้งเบิดมีทักเบิดทั้งสาวไล่บังดู
เออ ว้าย
สาวปลาย
สาวไป
สาวเฟิร์น
สาวเฟิร์น
น้องโอปอ
สาวโอปอโอ้ย
โอปอเด็กกว่าหมู่เนาะ
แม่น
<laughs> ให้ก็ถามมาเจ้าน้องโอปอโอปอโอปอบ่เห็นบ่
บ่เห็นมือ
บ่เห็นมือนี่เนาะมาเบิ่งควายพี่น้องเบิ่งควายสักก่อน
บ่เข้ามาดอกเข้ามาดันถ้อยครับ
บ่
นั่นล่ะ
โอ้ควายแม่ลูกบ่เฮา
แม่นแม่ลูก
นี่เนาะใส่ลูกเพิ่น นี่พี่น้อง
นี่นี่นี่ข้างนี่
โอ้คิดเข้ามาอย่างดีพี่น้อง ลูกแม่ลูกลูกผัวลูกผู้ลูกผู้ลูกแรกลูกลูกที่สองสาม
ลูกสาม
เพิ่นว่าลูกสามเลยเด้พี่น้องลูกสาม แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่
ร้อยสามกว่าดอก
แม่สูงร้อยสามสิบได้ลูกสามแล้วพี่น้อง แข้งขาบ่เป็นหยังเนาะเรียบดีเนาะนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อไทย
แม่เป็นหยัง
โอ้นมใหญ่นมดีเด้นี่เนาะ นี่พี่น้องควายนมจังสีเขาว่านมเลี้ยงลูกดีพี่น้องให้สังเกตโลดนี่ หัวนมใหญ่ๆเต่าใหญ่ๆนี่บ่คืองัวเด้ หันงัวหัวนมใหญ่แล้วเลี้ยงยากหันควายแล้วโอ้ยได้การพี่น้องคือตัวอยู่เฮือนของผมนี่ นมจังซี่ล่ะให้ลูกดีดีไหมให้น้ำนมลูกดี หลายปานใดล่ะแม่ลูกนี่
ห้อง ที่สี่ที่แปด
สี่หมื่นแปดเนาะ ราคาสี่หมื่นแปดพี่น้องราคานี่ยังต่อรองได้แม่ลูกราคาสี่สิบแปด ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถาม ห้อยการเนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
แปดศูนย์สามศูนย์
แปดศูนย์สามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาลบพี่น้องแม่ลูกนี่แหละเป็นควายเถิก ควายเนื้อดอนตัวหนึ่ง ดำตัวหนึ่ง จักบาทละห้อยซักนี่ ฮะ สองตัวนี่เศร้าหาเศร้าหกเนาะ เพิ่นว่าราคาเศร้าหาเศร้าหกสองตัวนี่ เพิ่นว่าของถือกว่าซั่น ราคาต่อรองเลยเนาะ ห้อยซักทั้งอันบ้าน
โคกศิลา
โคกศิลาเนาะ
เออในไม่ห้างไม่หมายซื่อๆกันเอาเจ้าของ
นี่ แม่ห่างแม่ยังเงินยังบ่ลาบบ่ได้ตาบ่เห็นหุงนั่น
อ๋อ
โอ้ เบอร์เขาเบอร์ใดล่ะ
อ๋อ
เบอร์เบอร์
ว่าเราประจำหัวจักว่าจะ
เบอร์เขาเบอร์ใดล่ะ
เบอร์ก็ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่งเนาะ
อ่า ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองเก้าเจ็ดศูนย์
สองเก้าเจ็ดศูนย์ห้อยซักพี่น้องเพิ่นได้ใส่แว่นก็ย้อนเรียนผู้สาวหลายล่ะพี่น้องเออ
อ๋อหรือสาวตัวน้อยนะ
โอ้เรียนตัวน้อยหกเสียหมื่นสามพี่น้อง เป็นงัวแม่ลูก สามสิบสาม ยังไม่ได้ขายเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้อง ห้องไว้หลายได้ราคาเพิ่น
เปิดไว้เซาสี่หนึ่งจ้ะ
เพิ่นว่าสองหมื่นสี่พี่น้องเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วฮะ
ได้ลูกแรกได้จ้ะลูกสองลูกลูกแรกตัวเถิกที่แยกไปนี่จ้ะ
โอ้เพิ่นว่าเป็นควายลูกแรกลูกสองในท้อง
แล้วเข้าเจ้าสมมันสิเข้าสามเดือน
โอ้แม่นี่สมประกันท้องให้เพิ่นบ่นี่
ระบบประกันจ้ะ
โอ้มันถ้าได้ตรวจถ้าได้ตรวจท้องเนาะ
เจ้าของแล้วก็ว่าแค่ว่าสม จ้ะ สมพ่อบ้านบ้านล่ะจ้ะ
เพิ่น พอบานๆไว้ราคาอยู่สอง
สองหมื่นสี่จ้ะ
สองหมื่นสี่ราคาต่อได้เนาะ
จ้า
ต่อรองได้แม่อ่องเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
งัวเลยจ้ะ
โอ้งัวก็มีเนาะ
จ้า
เอาบอกเบอร์ควายซะก่อน ศูนย์หยัง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่จ้ะ
ห้าหนึ่งหกสี่เด้อพี่น้องเด้อแม่อ่องพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาพี่น้องเบอร์โทรเฮาเบอร์ใดล่ะซื้อควายซื้อควาย
บ่คือซื้อซอยสัก
เบอร์โทรเฮาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสองสี่
สองสองสี่
เจ็ดเก้าเก้าแปด
เจ็ดเก้าเก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อใส่ละควายเฮา
นี่คืออะไร
โอ้อยู่พุ่นเนาะพุ่นแม่ลูกเด้อเนาะ
แมน
แม่ลูกพี่น้องของเพิ่นอยู่พุ่นละ